สวัสดีค่ะ มาพบกับฮักแพง channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำไก่คั่วผัดผงกะเพรานะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะ เราเตรียมผักกะเพราไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาพริกกระเทียมนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ มาตำโขลกให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็จะเอามาคั่วกับไก่นะคะ ไก่ที่เราสับไว้ค่ะ แล้วเราก็ใส่ผงกะเพรานะคะ ลงไปค่ะ ผงผัดกะเพราซองเดียวนะคะ เมนูนี้อร่อยสุดเลยค่ะ น่าทานไหมคะ เราตำเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอามาลงหม้อนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ คั่วคั่วให้หอมนะคะ แล้วก็เอาไก่ลงไปคั่วนะคะ คั่วไก่เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ คนๆนะคะ ให้มันสุกนะคะ พอสุกแล้วเราก็เอาใบกะเพราลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยผงชูรสนะคะ เมนูนี้ง่ายๆค่ะ แค่ผงผัดกะเพราซองเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ น่าทานไหมคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องฮักแพง channel ค่ะ หอมแล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากทำตาม นำไปทำได้เลยนะคะ เมนูนี้ค่ะ ทำตามได้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ไก่บ้านนะคะ ยิ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ น่าทานไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ใครต้องการให้มีน้ำนะคะ ก็พอได้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้น้ำมันลดลงไปอีกนะคะ ก็ ตั้งไฟต่ออีกนะคะ ให้น้ำ ลดลงอีกนิดหน่อยก็ได้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เตรียมข้าวรอเลยนะคะ เมนูผัดผงกะเพราค่ะ ไก่คั่วผัดผงกะเพรานะคะ น่าทานไหมคะ ใครชอบนะคะก็เอาไปทำได้เลยนะคะ เมนูนี้ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เอาไปทำทานได้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการจะทำนะคะ อย่าลืมค่ะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ คลิปนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ